ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม ลุงไถนากลางทุ่งลำน้ำใส ควายเขากลิ่นหอมในสายลม เดินตามกวางควายจนเย็นตะวันตก ฝันถึงบ้านเฮาแอบยิ้มเริงใจ เสมอใจกลางภูผาเคียงป่าใหญ่ เสียงน้ำไหลขับกล่อมดังกลางเพลงซึ้ง ตามรอยเดินทางอีสานไม่ห่าง โอ้ยน้องคลองบึงนี่คือหัวใจ ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม
สวัสดีครับทุกคน คนเราอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับผมเก็บเล็กผสมน้อยอันนี้ แล้วก็เป็นเงินนะครับนี่คนอื่นเขาอาจจะมองว่าไร้ค่าแต่สำหรับลุง มันเป็นมูลค่าเงินทั้งนั้นนะครับเล็กๆน้อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเอาไปมันก็แปลงเป็นเงินเราได้นะครับสำหรับวิถีชีวิตของคนจากบ้าน มามาทำงานในเมือง อะไรที่มันเป็นเงิน เราก็มาแปลงให้เป็นเงินได้หมดเลยนะครับผม ขออย่างเดียวอย่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมจรรยาบรรณนะครับไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เราทำไปเถอะครับเก็บเล็กผสมน้อยเงินทุกบาททุกสตางค์เรา เล็กๆน้อยๆรวมกันมันก็จะกลายเป็นเงิน ร้อยเงินพันเงินหมื่นเงินแสนได้นะครับ มันก็จะเป็นพวกอของที่เขาไม่ได้ใช้นะครับเขาให้มาบ้างเป็นแก้วน้ำขวดน้ำดื่ม นะครับ หรือว่าเป็นขวดเหล้าขวดเบียร์เขานะครับที่เขากินกันแล้ว กล่องกระดาษอะไรเนี่ยครับเราก็รวบรวมเอาไปขายสองสามเดือนไปขายสักครั้งหนึ่งได้สี่ห้าร้อยก็เป็นเงินนะครับทุกคนนะไปแล้วลุงขนขึ้นรถให้ดูเลยเสร็จแล้วก็ตามไปขายกับลุงนะครับวันนี้ ลุงปั่นจะพาไปหาเงินอีกแล้วครับผม ไปเลยครับทุกคน นี่ก็ขวดแก้วครับ ก็เป็นขวดเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าขวด เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่คนงานเขากินกันครับทุกวันทุกวันเอาเก็บสะสมเอาไว้ มัดใส่กระสอบแล้วก็เอาไปขายครับ คนอื่นก็อาจจะมองว่ามันไม่มีคุณค่านะครับแต่ลุงนะมองดูมันมีคุณค่าแปลงเป็นเงินได้ทุกอย่างนะครับผม นี่เป็นขวดน้ำดื่มนะครับน้ำเปล่าที่เรากินกัน เหยียบให้แบนๆแล้วค่อยใส่ถุงครับมันจะได้ใส่ได้เยอะๆประหยัดเนื้อที่ไปขายไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่นะครับตอนนี้เราลองดูครับ เป็นงานที่ทำกันในครอบครัวครับช่วยกันสามคน แป๊บเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ป่าทุกคนเราไปเปลี่ยน อันนี้ให้มันเป็นเงินครับ